สวัสดีครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายปก Attitude เป็นรอบที่ สอง แล้วนะฮะ ก็ ตื่นเต้นกว่าเดิม <laughs> ก็สำหรับรางวัล The Fittest Man of the Year นะครับ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนที่เลือกให้ผมได้รางวัลนี้นะครับ สร้างความกดดันมากนะฮะ <laughs> ในการมาถ่ายปกนี้นะครับเพราะรู้สึกว่า โอ้โห ถ้าได้รางวัลนี้แล้วถ่ายไม่ดีเนี่ย โอ้โห แย่เลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงใจพังๆนะครับ เป็นเพลงที่พูดถึงคนที่ ข้างนอกอาจจะดูเข้มแข็ง อาจจะดูเหมือนชีวิตโอเค แต่ข้างในก็คือเออซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้มนะครับ ยัง ยังมีความอ่อนแอ มีความอ่อนไหว มีความรู้สึกต้องการใครสักคนมาดูแลครับ